สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 6 เมษายน ปี 68 นะครับ วันนี้ก็เช้าๆ นะครับเนาะ ของวันอาทิตย์นะครับเนาะ วันพักผ่อนของใครหลายคน ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันอาทิตย์นะครับเนาะ คลิปนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ ให้ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ คลิปนี้ก็เป็นของพี่ชายใจดีนะครับ เป็นคลิปที่ 2 นะครับเนาะ รัฐบาลไทย วันนี้คลิปที่ 2 คลิปแรกก็เป็นของเซียนทวีนะครับเนาะ ใคร FC เซียนทวี หรือว่าของรัฐบาลไทย เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ไปลงให้เมื่อวาน วันนี้เป็นของพี่ชายใจดีครับเนาะ วันนี้วันที่ 6 แล้วนะครับเนาะ วันที่ 6 เพิ่งลงได้สองคลิปเอง ติดธุระนะครับเนาะ ติดธุระ แต่ก็ยังไงก็ยังทันนะครับเนาะ ทัน รัฐบาลไทยก็อีกหลายวันนะครับเนาะ อาทิตย์กว่าๆ โดยประมาณนะครับ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางของวันที่ 16 เมษายน ปี 68 นะครับเนาะ เช้านี้ออกตรงกับวันพุธนะครับ ก็งวดวันที่ 16 เมษายน ปี 68 นี้ งวดที่แล้วใครผิดหวังก็งวดนี้แก้มือใหม่นะครับเนาะ ใครผิดหวังว่าออกตัวเก่าตัวเดิม 6336 วันนี้ก็เอาคืนนะครับเนาะ ลุ้นเอาคืน เสียดายนะครับเนาะ เราไปคาดไปฝันว่าหวยจะออกตัวเก่าตัวเดิม จากบนลงล่างนะครับเนาะ ก็เสียดายไป ไม่เป็นไรครับเนาะ หวยออกได้ทุกตัวนะครับเนาะ มีสิทธิ์ออกด้วยกันทุกตัวไม่ว่าตัวไหน วันนี้แก้ตัวกันใหม่นะครับเนาะ ก็คลิปนี้ไม่น่าคลิปสดเหมือนเดิมครับเนาะ ก็คลิปพาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิม ปั่นจักรยานเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ เหมือนทุกครั้งทุกคลิป ชมธรรมชาติสวยๆ บ้านเรานะครับเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ นานๆ มองหน้ากันครั้งหนึ่งจะได้ไม่เบื่อ ถือว่ามาเที่ยวกันในแนวทางผู้ใดตัวเหมือนเดิม ที่ป้อมที่สวนบางกระเจ้านะครับเนาะ ใครสายรักธรรมชาติ สายออกกำลังกายก็แนะนำเลยครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายได้ตลอดเลย เช่า 40 บาทปั่นทั้งวันนะครับเนาะ ปั่นให้หายอยากไปเลย สายรักธรรมชาตินะครับเนาะ ก็แถวพระประแดงนะครับเนาะ ใครสะดวกก็มาได้เลย ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่องวดที่แล้วก่อนครับเนาะ พี่ชายใจดี พี่ชายใจดีงวดที่แล้วให้บนล่าง ไอ้บนนะครับเนาะ พี่ชายใจดีแยกบนล่างชัดเจนนะครับ ซื้อง่ายนะครับเนาะ ซื้อง่ายมาก บนเด่น 9 รอง 4 นะครับ จับคู่ให้ 4 คู่ 97 24 95 แล้วก็ 64 นะครับ เสียดายนะครับเนาะ เลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มานะครับเนาะ จับคู่ก็ลำบากนะครับเนาะ จับคู่ให้ 97 ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ตัวเน้นเลย เสียดาย ทางรัฐบาลไทยเขาออกบนออก 687 นะครับเนาะ เกินไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะ 687 พี่ชายใจดีให้ 97 ไป ตัวเน้นต่างหากเนาะ วางหลักหน่วยได้ถูกต้องครับเนาะ หลักหน่วยเป็น 7 เลย เลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มานะครับเนาะ เสียดาย จับคู่ลำบากนะครับเนาะ ถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มา ไม่ว่าอาจารย์ไหนเซียนไหนนะครับเนาะ ถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักมาก็สบายเลย ทีนี้ก็เสียดายนะครับเนาะ เสียดายแทนพี่ชายใจดี เน้น 97 เลย ไปออก 98 นะครับเนาะ ก็ส่วนล่างนะครับ ล่างเด่น 8 รอง 7 นะครับ เด่น 8 รอง 7 8 กับ 7 เลขเด่นนะครับเนาะ กอดคอกันขึ้นบนนะครับเนาะ เสียดายมากเลย 8 กับ 7 กอดคอกันขึ้นบนเลย พี่ชายใจดีบ่อยนะครับเนาะ แบบนี้ เลขเด่นเลขวิ่ง ล่างขึ้นบนเห็นบ่อย แต่บนลงล่างมีน้อยครับเนาะ มีน้อย ล่างไปบนจะบ่อย และจับคู่กอดคอกันเลยนะครับเนาะ เสียดายแทน จับคู่ให้นะครับเนาะ มี 18 17 38 37 นะครับ จับคู่ก็ฉิวเฉียดอีกเนาะ ทางแนวทางเขาออก 38 ไอ้ 37 36 นะครับเนาะ ล่าง พี่ชายใจดีจับคู่ 38 37 ออกฟันหล่อนะครับเนาะ รัฐบาลไทยออกล่างออก 36 แน่นอนมากเลย เสียดายแทนแกนะครับเนาะ แกน่าจะได้ทุนคืน ก็จะมีกำไรนิดหน่อยครับเนาะ เพราะว่าแกกระเป๋าหนัก แกชอบวิ่งครับเนาะ แกชอบวิ่ง ก็วันนี้ก็แนวทางพี่ชายใจดีให้มาแล้ว ให้จริงให้มา 2-3 วันแล้วครับเนาะ ให้มา 2-3 วันแล้ว แต่ไม่มีเวลาลงนะครับเนาะ ไม่มีเวลาลง คลิปนี้ให้ลงเฉพาะเลขเกิดนะครับ เลขดับแกยังไม่ให้นะครับเนาะ เลขดับ ให้ที่เลขเกิดมา ใครสะดวกจดไว้นะครับ สะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม บนนะครับ เด่น 1 รอง 3 จับคู่นะครับ 4 คู่ 17 93 18 73 นะครับ สี่คู่นะครับเนาะ สี่คู่ ให้เน้นไปที่ 17 แล้วก็ 93 นะครับ 17 กับ 93 สองคู่นะครับเนาะ บนสี่คู่นะครับเนาะ เน้นในสองคู่ ชุดสามตัวนะครับ มี 817 893 473 นะครับ สามชุด ชุดสามตัวนะครับเนาะ บนครับเนาะ บนอย่างเดียว ก็ที่มาที่ล่างนะครับเนาะ ล่างเด่น 6 รอง 4 นะครับ เด่น 6 รอง 4 จับคู่ให้นะครับเนาะ สี่คู่เหมือนเดิม ล่างอย่างเดียวนะครับ 96 06 94 04 นะครับ สี่คู่ สี่คู่นี้ให้เน้นไปที่ 96 แล้วก็ 06 นะครับ 96 06 สองคู่นี้เท่านั้นนะครับเนาะ ขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ ถ้าเป็นตัวเน้น บ่าวสารคามไม่ได้วงกลมให้นะครับเนาะ ขีดเส้นใต้ให้แทน น่าจะพอดูออกนะครับเนาะ น่าจะพอดูออก ก็ครบถ้วนนะครับ แนวทางของพี่ชายใจดี ทั้งบนและล่างนะครับเนาะ แยกให้ชัดเจนนะครับ ซื้อง่ายมากเลย ซื้อง่ายมาก เน้นให้ด้วยครับเนาะ ล่างสี่คู่บนสี่คู่ เน้นให้ด้วย ของวันนี้พี่ชายใจดีบอกเอาคืนครับเนาะ เสียดายงวดที่แล้วล่างกอดคอกันขึ้นบน งวดนี้ไม่น่าพลาด แกบอกเอาคืนแน่นอนครับ แกบอกเอาคืนแน่นอน ให้จับตาไปที่เลขเด่นนะครับ ให้จับตาที่เลขเด่นของแก ถ้าจำไม่ผิดล่างยังไม่ผิดหลายงวดมากเลยครับเนาะ เลขล่างแก เลขเด่นครับเนาะ ใครไม่ชอบที่แกจับคู่ให้ก็หาตัวประกบได้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบที่แกจับคู่ให้ หาตัวประกบเองได้เลย มีดีเด็ดๆจากไหนมาแล้วแต่ ล่างก็แล้วแต่ หรือบนก็แล้วแต่ครับเนาะ ถ้าไม่ชอบที่แกจับคู่ให้ เอามาประกบได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ถ้ามีเวลาต่อได้ที่ฮานอยครับเนาะ ฮานอยแล้วก็ของบ่าวสารคาม ทางบ่าวสารคามรัฐบาลไทย ถ้ามีเวลาเนาะ ถ้ามีเวลาก็จัดไปที่ ลงในช่องชุมชนให้นะครับ ถ้ามีเวลาก็ฝากกดติดตามไปครับเนาะ ใครชอบแนวทาง เลื่อนไปเลื่อนมาเจอแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ